ฮัลโหลสวัสดีครับ มาพบกับผมช่อง KinGGaKonG นะครับ และชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนที่ 237 บ้าน่า เป็นไปได้ยังไง เจ้าสำนักทั้งหมดต่างตกใจและจ้องมองไปที่กระบี่ทมิฬ มันเหมือนกับกระบี่ที่ประมุขนิกายใช้มาก แต่สีของมันเข้มกว่า และสัมผัสพลังของมันต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เขาไปได้สิ่งนั้นมาได้ยังไง ซอนยูจงตกตะลึงไม่มีทางที่ซอนยูจงจะไม่รู้จักกระบี่เล่มนั้น ตั้งแต่วันที่เขากลายเป็นประมุขนิกาย เพราะที่เอวของเขาก็มีกระบี่มารฟ้าที่คล้ายๆกันอยู่ แต่มันก็เป็นของปลอม ไม่มีเจ้าสำนักหรือแม้แต่ท่านมหาเทพมารก็ไม่พบกระบี่มารฟ้าของจริงมานานแล้ว ข้าสัมผัสได้ถึงพลังปราณมารอันทรงพลังจากกระบี่เล่มนั้นได้เลย เป็นความตกตะลึงถึงขั้นลืมไปเลยว่าตนนั้นโกรธอยู่ เพราะกระบี่นั่นสินะ พวกอาวุโสถึงมาอยู่ข้างฝั่งนั้น เหตุผลที่สงสัยกันอยู่ถูกเปิดเผยว่าทำไมเหล่าผู้อาวุโสสี่สำนักถึงช่วยเหลือยออุน ซอนยูจงยอมรับว่ากระบี่มารฟ้าที่ยออุนมีอยู่นั้นเป็นของจริง หมายความว่าตอนนี้ยออุนคือท่านเทพเทวบุตรมาร ไม่เป็นไปไม่ได้ มันไม่จริง ประมุขนิกายเริ่มส่ายหัวและเขาก็เริ่มได้ยินเสียงกระแสจิต ถ้าเจ้ายอมรับว่ากระบี่นั้นเป็นของจริง ทุกอย่างก็จบ ทำให้กระบี่มารเล่มนั้นเป็นของปลอมให้ได้ ประมุขนิกายตกใจและหันไปตามเสียงนั่น เป็นเสียงที่มาจากชายแขนเดียว ยืนอยู่หลังเสายักษ์หลังที่นั่งของเหล่าผู้อาวุโส ยูจิน เจ้าเองเหรอ เป็นเสียงของพี่ชายเขา ตอนยูจิน ประมุขนิกายได้บอกให้เขาออกไปจากหอประชุม แต่ตอนนี้เขากลับมาอยู่ในหอประชุมซะแล้ว นั่นไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดเรื่องนั้น ถ้าเจ้าไม่รีบจัดการ เจ้าจะต้องเสียบัลลังก์แน่นอน รีบทำลายกระบี่นั่นซะ ซอนยูจงเงียบไปครู่หนึ่ง พี่ชายเขาพูดถูก เขาไม่อาจปล่อยให้ทุกคนคิดว่ากระบี่มารฟ้าเล่มนั้นเป็นของจริงได้ จากนั้นประมุขนิกายก็เอื้อมมือจะไปจับกระบี่ของยออุน กระบี่นั่นข้าขอดูหน่อย อะไรนะเหล่าผู้อาวุโสตกใจและส่ายหัว พวกเขาไม่รู้ว่าท่านประมุขนิกายคิดอะไรอยู่ถึงคิดจะไปถือกระบี่เล่มนั้น ได้แน่นอน แต่กลับเป็นว่ายออุนยื่นกระบี่ให้ประมุขนิกายแทน จากนั้นประมุขนิกายก็เอื้อมมือไปหยิบจากมือของยออุน โดยใช้พลังปราณกว่า3ส่วนในการยกกระบี่จากมือของยออุน แต่กระบี่กลับไม่ขยับเลย นี่เจ้าคิดเล่นตลกอะไร ประมุขนิกายคำรามอย่างรุนแรง ยออุนยิ้มและโยนกระบี่นั้นขึ้นไปกลางอากาศให้ลอยไปทางประมุขนิกาย ซอนยูจงจึงรับกระบี่เล่มนั้นไว้ด้วยมือซ้าย เขาคิดจะส่งปราณเข้าไปกำลับกระบี่มารฟ้าเพื่อให้มันอ่อนแอและคิดจะทำลายมันอะนี่มันอะไรกัน ในขณะที่เขาถือกระบี่ เขาก็ได้รับความเจ็บปวดรุนแรงไว้ทั่วร่างกาย ประมุขนิกายก็ต้องรีบเฟี้ยงกระบี่ออกไป ที่มือของเขาปรากฏแผลไหม้สาหัส เจ้ากระบี่เฮงซวยนั่น จากนั้นประมุขนิกายก็พยายามตวัดมือขวา และเริ่มปลดปล่อยปราณดาบออกมาหมายจะฟันตัวกระบี่ ทันใดนั้นก็ปรากฏมังกรขนาดยักษ์ออกมาจากกระบี่และคำรามใส่ประมุขนิกาย ดวงตาประมุขตกใจมากรีบถอยตัวออกจากมังกร ดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความตกใจ เป็นไปได้ยังไงมังกรสีดำนั้นได้หายไปเหลือเพียงกระบี่มารฟ้าที่ยังล่องลอยอยู่กลางอากาศยออุนยิ้มและเอื้อมมือขึ้นกระบี่ก็ลอยไปเข้ามือของยออุนกระบี่มารฟ้าปฏิเสธที่จะให้ประมุขนิกายสัมผัสมันแต่กลับยอมรับใช้ยออุนผู้ถือครองมันนี่มันคือกระบี่มารฟ้าใช่มันคือกระบี่มารฟ้าของจริงเจ้าสำนักอื่นๆต่างตะโกนด้วยความตื่นเต้นเพราะเหล่าเจ้าสำนักที่มีอายุมาเนิ่นนานต่างก็เคยได้ยินตำนานของกระบี่มารฟ้าตั้งแต่เด็กว่ากระบี่มารฟ้านั้นสร้างจากกระดูกและโลหิตของมังกรนินมารเป็นกระบี่ในตำนานที่จะเลือกนายของมันกระบี่มารฟ้ายอมรับรัชทายาทเป็นเจ้าของของมันนั่นคือเสียงตะโกนของโกวังอึนที่ตะโกนออกมาจากนั้นบรรยากาศในห้องโถงก็เปลี่ยนไปเพราะเจ้านายของกระบี่มารฟ้าคือผู้ที่สืบทอดนามของเท่นเทวบุตรมารและเป็นผู้ที่เป็นประมุขที่แท้จริงของนิกายเทพเทวบุตรมารไม่มีทางประมุขนิกายกัดริมฝีปากเขาพยายามทำลายกระบี่ลงแล้วแต่ไม่สำเร็จกลายเป็นว่าการพิสูจน์จนให้ผู้คนเห็นว่ามันคือกระบี่มารฟ้าของจริง ถึงเวลาแล้วสินะจากนั้นรามาคิมที่คุกเข่าอยู่ก็ลุกขึ้นและหยิบเหรียญตาสีฟ้าออกมาแสดงมันให้เจ้าสำนักทุกคนได้เห็นและตะโกนว่านิกายเทพเทวบุตรมารจงน้อมรับประกาศสิทธิ์มารฟ้าอะไรนะประกาศสิทธิ์มารฟ้าหรือเจ้าสำนักทั้งหมดต่างตกใจและมองไปที่เหรียญตานั่นเป็นตาที่ผู้พิทักษ์ถืออยู่มีคำว่าประกาศสิทธิ์มารฟ้าสลักอยู่เจ้าสำนักทุกคนต่างเริ่มคุกเข่ากับพื้นและโค้งคำนับไม่มีใครในนิกายที่สามารถยืนต่อหน้าหรือต่อต้านประกาศสิทธิ์มารฟ้าได้เพราะเป็นสิ่งที่ท่านเทวบุตรมารสร้างขึ้นแม้ผู้อาวุโสสี่สำนักยังคงต้องคุกเข่าเจ้าหัวหน้าผู้พิทักษ์ประมุขนิกายจ้องเขม็งไปทางรามาคิมที่แสดงตัวตนออกมาจากนั้นรามาคิมก็กล่าวต่อข้ารามาคิมผู้พิทักษ์ประกาศสิทธิ์มารฟ้าขอส่งข้อความจากท่านเทวบุตรมารถึงทุกคนจงแสดงความภักดีต่อนิกายเทพเทวบุตรมารทุกคนก็ได้ตะโกนพร้อมกันตามเสียงของรามาคิมจากนั้นรามาคิมก็ประกาศต่อด้วยการที่รัชทายาทสามารถผ่านบททดสอบสุดท้ายของท่านเทพเทวบุตรมารและได้ครอบครองกระบี่มารฟ้าบัดนี้ท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นท่านเทพเทวบุตรมารคนใหม่นับตั้งแต่นี้ไปจากนั้นซอนโยอุนก็คุกเข่าข้างหนึ่งและโค้งคำนับต่อตาประกาศสิทธิ์มารฟ้าข้าซอนโยอุนผู้สืบทอดสายโลหิตของท่านผู้ก่อตั้งผู้ยิ่งใหญ่และขอน้อมรับประกาศสิทธิ์ของท่านทุกคนต่างโห่ร้องด้วยความยินดีในที่สุดท่านเทวบุตรมารคนใหม่ก็ปรากฏตัวขึ้นมาหลังจากผ่านไปหลายร้อยปีนี่เป็นเรื่องที่น่ายินดียิ่งนักของนิกายเทพเทวบุตรมารโอ้ ท่านเทวบุตรมารขอคารวะต่อท่านเทวบุตรมารตอนยูจงที่เห็นดังนั้นก็ยิ่งทำหน้าบูดบึ้งหนักกว่าเดิม เป็นไปไม่ได้ข้าไม่ยอมรับจากนั้นเขาก็มองไปทางซอนยูจินตอนนี้คำแนะนำของซอนยูจินก็ไม่ได้ช่วยซอนยูจงแล้วพี่ชายของเขาก็ส่ายหัวเจ้าแพ้หมากเกมนี้แล้วข้าขอโทษข้าไม่อาจช่วยเจ้าได้อีกแล้วน้องชายพวกแกกล้าดียังไงบังอาจที่กล้าเหิมเกริมต่อหน้าประมุขนิกายของพวกเจ้าทุกคนเงียบกันหมดจากเสียงคำรามของประมุขนิกายทุกคนมองไปทางประมุขนิกายเห็นเขาตะโกนใส่เสาห้องโถง โยอุนและเหล่าผู้อาวุโสต่างรู้สึกขมขื่นใจกับภาพที่เห็นเพราะที่หลังเสาต้นนั้นที่ประมุขนิกายกำลังมองอยู่มันไม่มีใครอยู่เลยตอนที่ 238 ประมุขนิกายกำลังปล่อยความโกรธต่อผู้ที่อยู่หลังเสาทั้งๆที่ตรงนั้นทุกคนในห้องไม่เห็นใครอยู่เลยทำให้ทุกคนตกใจในภาพที่เห็นอะไรกันทำไมท่านถึงทำเช่นนั้นการกระทำของประมุขนิกายนั้นน่าตกใจมากยออุนขมวดคิ้วพร้อมมองไปซอนยูจงและนึกถึงคำพูดที่ได้ยินเมื่อวานตอนอยู่ยอดเขาห้าป่าที่ยินมูฮาถามรามาคิมหัวหน้าผู้พิทักษ์ทำไมท่านต้องเลื่อนวันนัดมาเป็นวันนี้กันนั่นเพราะเมื่อเร็วๆนี้เหมือนประมุขนิกายจะเริ่มระแวงและหลบหน้าข้าตลอดหลบหน้าท่านงั้นหรือยินมูฮาถามด้วยความสงสัยแต่ก็เป็นความจริงเพราะตั้งแต่ที่ห้องใต้ดินลับใต้สถาบันมารถูกเปิดเผยสายตาของประมุขนิกายก็มองรามาคิมเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อรามาคิมทำภารกิจนอกนิกายก็ถูกคนของตำหนักประมุขสะกดรอยตามตลอดรามาคิมจึงเริ่มตระหนักได้ว่าประมุขนิกายเริ่มไม่ไว้ใจเขาแล้วเขาเลยต้องรีบเลื่อนวันนัดพบข้าก็ลังเลที่จะบอกเรื่องนี้แต่ช่วงนี้ท่านประมุขมีปัญหาไม่สิเขาดูแปลกไปแปลกเหรอท่านหมายถึงอะไรเกิดอะไรขึ้นกับท่านประมุขหรือคำพูดของรามาคิมดูคลุมเครือยิ่งทำให้ยินมูฮาสงสัยมากขึ้นเช่นนั้นท่านพอจะบอกรายละเอียดได้ไหมรามาคิมนั้นเป็นผู้ที่อยู่เคียงข้างประมุขนิกายมาตลอดเมื่อประมุขนิกายมีท่าทีเปลี่ยนไปเขาจึงรีบตรวจสอบและหาสาเหตุจึงได้ข้อสรุปออกมาตอนนี้ท่านประมุขนิกายไม่เหมือนกับประมุขที่ท่านเคยพบมาท่านหมายถึงอะไรแม้ท่านจะเย็นชาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะไม่สนใจนิกายข้าไม่เข้าใจยออุนไม่เห็นด้วยกับคำพูดนี้เพราะจากที่เขาเห็นประมุขนิกายใช้ช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาสร้างศึกภายในนิกายทั้งๆที่มีศัตรูที่เก่งกาจปรากฏตัวขึ้นสิ่งที่เขาควรทำคือรวมพลังกันต่อสู้แต่เหมือนเขาจะสนใจแต่บัลลังก์ของเขาเท่านั้นข้าเข้าใจว่ามันยากที่จะเชื่อแล้วการแปลกที่ท่านว่าหมายคืออะไรยออุนถาม รามาคิมเงียบสักครู่และตอบไปประมุขนิกายเหมือนจะคุยกับใครบางคนเมื่อเร็วๆนี้บางคนใครหรือองค์ชายซอนยูจินซอนยูจินเป็นอดีตผู้เข้าแข่งขันศึกชิงตำแหน่งรัชทายาทในนิกายและเขาก็สูญเสียแขนไปทำให้น้องชายของเขาได้ขึ้นเป็นประมุขนิกายยออุนก็ได้กล่าวต่อมันก็ไม่แปลกที่พี่น้องจะพูดคุยกันในเมื่อตอนนั้นเขาไม่เชื่อใจท่านรามาคิมแล้วท่านว่ายังไงนะประมุขนิกายคุยกับซอนยูจินหรือเพ้อเจ้ออะไรกันยินโมฮาตกใจมากและตอบกลับทันทีซอนยูอุนก็ตกใจเช่นกันกับปฏิกิริยาของยินโมฮา ท่านหมายความว่ายังไงทำไมมันถึงเพ้อเจ้อนายท่านองค์ชายซอนยูจินของสำนักกระบี่มารถูกสังหารโดยราชาทำลายฮังเยนในสงครามกับพรรคอธรรมเมื่อ 15 ปีที่แล้วราชันทำลายฮันเยนเป็นสุดยอดจอมยุทธและเป็นประมุขพรรคอธรรมมาถึงปัจจุบันพลังของเขาเหนือกว่า5ราชันเหนือเมฆซะอีก 15 ปีก่อนหรือใช่สงครามที่แดนแม่คามใช่ไหมสงครามเมื่อ 15 ปีก่อนค่อนข้างดังในนิกายเทพเทวบุตรมารนิกายพยายามปิดเรื่องที่ซอนอินจิหายตัวไปไว้แต่สุดท้ายเรื่องนี้ก็ถูกเปิดเผย ทำให้พรรคอธรรมกีทาทัพบุกเข้ามานิกาย เหตุการณ์นั้นทำให้ซอนยูจงได้แสดงฝีมือในการต่อสู้จนกลายเป็นหนึ่งในห้าราชันเหนือเมฆแห่งยุทธจักร หรือว่าเขามองเห็นผีกัน ไม่ ข้ารู้สึกว่าเขาพูดอยู่กับภาพลวงตา รามาคิมตอบ ภาพลวงตาหรือ รามาคิมพบเรื่องนี้ว่ามันเกิดหลังจากที่จบการต่อสู้กับหกปรมาจารย์เทพดาบที่ป้อมดาคัง ตอนนั้นเขายุ่งอยู่กับการรักษาอาการบาดเจ็บ แต่ก็ตระหนักได้ว่าประมุขเริ่มมีอาการแปลกๆ ในยามมืดประมุขนิกายก็พูดคุยกับกำแพงทั้งๆที่ตรงนั้นไม่มีใคร ตอนแรกก็ไม่นาน แต่เวลาในการพูดคุยก็นานขึ้นเรื่อยๆ ตอนยูจงพูดราวกับว่าพี่ชายของตนที่ตายไปแล้วนั้นเขายังมีชีวิตอยู่ หลังจากที่รามาคิมรู้เขาจึงคิดว่าสภาพจิตใจของประมุขนิกายเริ่มมีอาการผิดปกติ มีบางอย่างบางสิ่งที่กำลังกัดกินสติของประมุขนิกาย ท่านคิดว่ามันคืออะไร มันคือรามาคิมคิดว่าสิ่งที่เขาคาดเดา ซอนยออุนและยินมูฮาตกใจและหันไปมองบางสิ่ง นั่นคือศพของคยองบอนกี ซอนยออุนได้สติกลับมาหลังจากได้ยินเสียงผู้อาวุโสบูชุนยอง ที่พูดอย่างระมัดระวังในการถามประมุขที่กำลังโมโห ท่านประมุข ขอถามได้ไหมว่าตอนนี้ท่านคุยอยู่กับใคร ประมุขนิกายตอนยูจงหยุดและหันกลับไปมอง ทุกคนในห้องโถงก็เงียบ ทุกคนเฝ้าดูประมุขนิกายด้วยความกังวล ประมุขนิกายรู้สึกสับสนและกล่าวต่อ อะไรกัน สายตาพวกเจ้ามันหมายความว่ายังไง พวกเราข้ารับใช้ของท่าน ไม่เข้าใจว่าท่านกำลังพูดอยู่กับใครเมื่อครู่ บูชุนยองถามด้วยความลังเล จากนั้นประมุขนิกายก็ชี้ไปทางด้านหลังเสาและพูด พวกเจ้าคิดว่าจะเล่นตลกอะไรกับข้า เจ้าไม่เห็นเหรอว่าซอนยูจินยืนอยู่ด้านหลังเสานั่น อะไรนะ ด้วยคำตอบนั่นทำให้ทุกคนและบูชุนยงต่างตกใจ เพราะพวกเขาทุกคนรู้ดีว่าซอนยูจินนั้นถูกสังหารในสงครามกับพรรคอธรรม ร่างของเขาก็ถูกเผาไปแล้ว คิคิคิชักสนุกแล้วสิ เจ้าว่ายังไงนะ ประมุขนิกายก็ยังเห็นซอนยูจินยืนอยู่หลังเสานั่นอย่างชัดเจน เขาหัวเราะเยาะราวกับว่าสถานการณ์ของประมุขนั้นดูตลก มันทำให้ประมุขนิกายโกรธอย่างมาก เจ้า ถ้าเจ้ายังหัวเราะอีก ข้าจะไม่ให้อภัยเจ้า ออกไปจากห้องโถงเดี๋ยวนี้ ห้ามเจ้าเข้ามาอีก จบแล้วครับสำหรับตอนนี้ ทำไมอยู่ประมุขถึงเกิดภาพหลอนขึ้นมาได้เนี่ย เกิดอะไรขึ้น มาลุ้นดูกันตอนต่อไป ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ